ส่งงานครับ Stepwgn RK ห้า นะครับ คันนี้ remap นะฮะ จูนใช้งานน้ำมัน โซฮอลเก้าห้า นะครับ ก็ คันนี้ไมล์แสน กลางนะฮะ ก็ อาร์ เค ห้า เป็นเกียร์ ซี วี ที นะฮะ ก็เดิมๆมันก็หนืดๆหน่วงๆนะฮะ ก็จูนแล้วก็จะดีขึ้นนะครับ อารมณ์คล้ายๆ Honda Freed ฮะ Freed กับ อาร์ เค ห้า นี่ คล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ Freed เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ อ่ะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีสุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ ไอ Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ มา เดี๋ยว speed test นะครับ เปิดแอร์เกียร์ D นะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน อาร์ เค ห้า รถหนักๆวิ่งยังไงนะครับ น้ำมันโซฮอลเก้าห้า นะฮะ อันนี้มีเรื่องลิ้นหรี่ด้วยนะครับ ผมปลดให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ปลดความปลดล็อกความเร็วปลายให้หมดแล้วนะครับ สักครู่นะฮะ ออกไป พอบานซิ่ง เป็นไง ไหลเรื่อยเลย ก็ ไม่กิเลสอ่ะ เครื่องสองพันกับรถหนักขนาดนี้ โต้ลมขนาดนี้ อ่า โอ้ย ยาวจ้ายาว โอเค อ่ะ ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Stepwgn นะครับ อาร์ เค ห้า ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ ก็คันนี้น้ำมันโซฮอลเก้าห้า เดิมทุกอย่างเลยนะฮะ ท่อก็เดิมนะครับ แล้วก็พีจูนนะฮะ จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะฮะ ยกเว้นแต่สลับเกียร์นะครับ หรือว่าติดตั้งเทอร์โบมานะฮะ พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ หน้าปากซอยรั้วรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการจากงานจูนนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลองเจ็ดผมไม่ได้รับนะฮะ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับผมค่าเดินทาง นะฮะ แล้วก็ติดตามได้ทั้งสามช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map นะครับ พิมพ์ พี จู ดี Map Honda เจอทั้งสามช่องทางเลยนะครับ อ่ะโอเค ก็ทั้งสามช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ให้แล้วนะฮะ สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานฮะสำหรับ Stepwgn RK5 นะฮะ จูนน้ำมันโซฮอล์เก้าสิบห้า นะครับ เดิมทุกอย่างนะฮะปลดลิ้นหรี่ ปลดอะไรให้ครบหมดเลยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ